ปีกหน่อยเดียว
TawanReview สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดู Ultralight นะครับสร้างโดยพี่การช่องการ
เดี๋ยวก็เลย
RC DIY นี่คนนี้นะครับ Ultralight ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องบินปีก 2 เมตร ใช้เครื่องยนต์อะไรครับพี่การ
26 cc ครับเครื่องผมเครื่องพ่นยา
เครื่องพ่นยา
ไม่ใช่เครื่องตัดหญ้านะฮะเครื่องพ่นยา
26 cc
เฮ้ยดับ ซีซีก็จะน้อยกว่าเครื่องตัดหญ้านิดนึง ไม่นิดละก็ครึ่งต่อครึ่ง
ตัวลำนี้ใช้เหล็กอะไรพี่เหล็กแป๊บเหรอ
ตัวเหล็กเป็นเหล็กแป๊บไม่ใช่อลูนะฮะ ก็จะเป็นเหล็กแป๊บก็จะหนักนิดนึงก็ไปลุ้นเอาว่ามันจะลอยตัวได้ดีหรือเปล่า
นะครับตัวเครื่องบินนี้ก็จะมีนี่ aileron ซ้ายขวานะครับ
ไม้ก็เป็นไม้ตาภูเขานะฮะ <laughs> ไม้อัดตาภูเขาหาง่ายๆ เหลือจากการตีตู้
ครับ ตกมารับรองไม้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ไม้หนามากนี่
ใช่ไม้ไม่เป็นไร
หนามากไอ้ที่ทำตู้เครื่องเสียงใช่ไหมพี่
ตกมาไม้เป็นไรฮะ ฮะ
ไม้ใหญ่มากหนามาก
receive BC เราก็ใช้ receive ที่มันพังๆนะฮะที่ BC ยังใช้พอจะใช้งานได้ speed ที่มัน เราก็ใช้ speed ที่มันพังๆ
ไป DIY จริงๆนี่มิสเตอร์ DIY ของแท้ อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อนะครับ
เจาะ รูเดียวก่อน
ตัวนี้ก็เป็น servo ไปดึงตัว elevator ใช้ตัวเดียวนะครับแล้วก็ servo อีกตัวหนึ่งก็ ไปดึงที่ rudder ท่านใดที่เป็นนักประดิษฐ์นะครับ สนใจก็ ลองเข้าไปดูช่องพี่การนะครับ DIY หลากหลายเหลือเกิน
จีปาถะ
จีปาถะ <laughs> ไม่จิ้มฟันยันลงเรือรบ อันนี้เป็นรูน้ำมันครับอันนี้ควานเลยครับพี่
ขวานเอาสายใส่เข้าไป
<laughs> อันนี้ชื่อขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ยอด อันนี้แปลว่านี่เป็นที่ดึงสตาร์ทมือดิพี่โอ
ใช่ใช่ใช่
้
ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไดสตาร์ทละ
แจ๋ว
รุ่นนี้ พัฒนา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวหาที่คว้านรูหน่อย
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
อย่า อย่าโดนอย่าโดนเดี๋ยวหัก
อย่าโดน
โอ้ยตายแล้วกู
ไม่รู้แหละที่รู้ๆถ้ามันผิดพลาดอะไรก็มีไอเจกับเฮียน้อยแหละสองคนอ่ะจับ
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
โอ้ เฉียบเลยอ่ะ
จับเลยจับเลย
มีเฮียน้อยกับไอเจน่ะสองคนอ่ะ
ซึมใส่ไม่แน่นใส่ไม่แน่น
เทแรงไปหน่อย
ใส่กระป๋องน้ำดีกว่ามั้งทางนั้นแหละ
เทแรง
ไม่ได้ถ้าปากเสมอกัน
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอเค
วันนี้มาไงกันวันพฤหัสไหน
อยากมาจังวันนี้
จะมาดูกันเนี่ย มีที่ไหนไหม ขึ้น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  ขึ้นขึ้น ยังก่อนยังเนี่ย ยัง
แม่น้ำมันออกนี่
ถังมันเขย่า เติมเยอะไปหน่อย
ไปเลย
ไปนะ
แต่จูนไม่ได้เลย
เฮ้ยร้อยเลย
เย็นหักเย็น
หักหัวออก
โอ้ย โอ้น้ำมันออกเต็มมือเลย
ระวังไปนะ ไม่ไปเลยเข้าอ่ะ
มันเล็กไอ้นี่มันเล็กกว่า เฮ้ยเดี๋ยว
มั่นใจป่ะ
มันมีปีกขึ้นแล้ว
โอ้โหแล้วลมขวางด้วย
อย่าไปกลัว
กลัวทำไมล่ะ
ถ่ายคลิปเป็นที่ระลึกไว้
ลมขวาง
ได้สุดสุดครึ่งเดียว
ปิด
ปีวะ
เดี๋ยวไปไกลมาไม่ถึงแล้ว
เดี๋ยวหาไม่เจออีก
เล่นกับย่าเล่นสบายๆเป็นซิน
ติดกล้องติดกล้องติดกล้อง
เฮ้ยดับ
เล่นแล้วเบอร์เบิ้ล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 
ฮึบ ฮึบ
เออคันน่ะ แล้วทำไมไปดับตรงนั้นล่ะ
ดับ ไม่รู้
เฮ้ยหน่อยเดี๋ยวก็ถึงรันเวย์แล้ว
เร่งก็ไม่มา
เบิ้ลเบิ้ลไม่ขึ้นเหรอ
ไม่มาเลย
ไม่ใช่มันหนักตกเลย
ทั้งเบาทั้งมันฮีทเปล่าวะ เหมือนขับ10 ล้อ
ต้องทำขาใหม่
เหมือนขับ10 ล้อหา
การถ้าจอดขี้ล่ะต้องจอดเลยใช่ไหม
งงว่าทำไมมันถึงดับ
โอ้ตะกี้ในบนทางด่วนก็เอาอะ
จอดนอนไปหน่อยนึง
โอ้ยแรงเนี่ย
ถ้าจอดขี้ต้องจอดเลย
ลม เฮ้ยพุ่งขึ้นแล้วก็ได้
พุ่งขึ้นได้อยู่
อ๋อ
แต่ผมคิดว่าฮีทหลวมเหรอ จะลองติดเครื่องดูที่รอบล้อถอดล้อแล้ววางบนแท่นแล้วลองติดเครื่อง
ไม่น่าจะฮีทหรอกเครื่องก็รอบปกติ
แต่มันเร่งไม่ขึ้นพี่
ดูดิฮีทนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เหมือนฮีท
ปกติอยู่ข้างล่างมันเร่งดีกว่าข้างบนพอขึ้นไปข้างบนแล้วเหมือนมันไม่สุดยังไงก็ไม่รู้
เหมือนเข็มเล็กบางไปหน่อย
มันมีอยู่
ทำไมอากาศฝุ่น PM มันเยอะ อะไรก่อน
ไม่เห็นมัน มีอยู่ก็เลยใส่ไป
มันท่วมเปล่าวะ
ไม่น่าท่วม ลองถอดกอแล้วเปิดแล้วก็ติดเครื่องดู
ถอดกองแล้วก็บีบลมมันหน่อย
คันมันเข้า เนี่ย